เขาเจ้าอยากเจอของแท้นะเขาเจ้าว่า บอกอยู่นี่นะครับ เขาเจ้าอยากเจอของแท้นะผมสิส่งไปสำเภา ของแท้ว่าแท้เบิ่งเอาละครับ มื้องานศพ มื้อ วันที่ จัด งานศพคุณพ่อ สนอง ธานีเนียม เบิ่งเอาเลยครับ ขี่รถตำ ขับรถตำ ขับรถชน โต๊ะจีน โต๊ะจีนอยู่ที่บ้าน เอาดีนะ เข้ามาเอาดีๆ เบิ่งดีๆ แม่นบักสักวะ รถคันกูทุบถิ่มนี่ นะ